มาต่อถึงรุ่นนี้เลย ที่ได้มาเนี่ยพอดีเลยอยู่ในช่วงจังหวะที่ว่าหลวงพ่อเกษมท่านกำลังแบบ ฮอตฮิตมากๆในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับ นี่เหรียญพิมพ์พระพุทธนะครับผมจะให้ดูตรงฐานบัวนะ จะมีเสน่ห์มากตรงแล้วก็ตัวตรงร่ององค์พระเห็นไหมร่ององค์พระนี่แกะได้แบบมีมิติมากแล้วดูตรงฐานบัวนะครับเพื่อนตรงบนฐานบัวเนี่ยเห็นไหมเพื่อนตรงเนี่ยนะครับตรงนี้มือผมเนี่ยจะมีเส้นขีด เห็นไหมเส้นขีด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 คมคมแบบเนี้ย ทุกเหรียญ นะครับทุกเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็บล็อกกระสาบจัดสร้างเห็นไหมขอบเรียบนะครับทองแดงรมดำนะครับ นี่ตาพบลเห็นไหมครับตาพบลนี่เป็นซ้อนเลยนะเป็นมิติเลยเห็นไหมด้านในนี่จะเป็นนูนนะครับแต่ตัวเส้นขอบที่อยู่ขอบข้างของพบลเนี่ยจะเรียบ เห็นไหมครับเรียบตึง แต่ด้านในจะนูนขึ้นมานูนขึ้นมาเห็นไหมเป็นมิติในการออกแบบพิมพ์นะสวยงามเนี่ยที่ระลึกฉลอง700ปี ลายสือไทย 2526 หลวงพ่อเกษมปลุกเสก นะครับผมเป็นเหรียญวาระพิธีใหญ่เลยนะครับ ปี26ถือว่าเป็นพระเครื่องยุคกลางของหลวงพ่อเกษมนะครับถ้ายุคต้นนี่ปี1กว่านะครับผมยุคกลางนี่จะเป็นปี2 29ลงไปอะตีให้เป็นยุคกลางแล้วก็ ส่วนยุคปลายๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปี3 35ตั้งแต่35ตั้งแต่3 30ลงไปครับเป็นยุคปลายๆแล้วกันอ่ะ ตั้งแต่ปี30ไปเพราะว่าไปสิ้นสุดที่ปี39หลวงพ่อเกษมนะครับเพราะท่านมรณภาพก่อนนะครับผมก็จะไปสิ้นสุดที่ปี39แต่ว่าส่วนตัวผมเล่นตั้งแต่ปี38ลงมานะครับถ้าปี38ลงมานี่ผมสะสมหมดนะครับถ้าเป็นรุ่นที่แบบ เขาเล่นหากันนะครับผม คงจะไม่ไปถึงปี39นะครับผมไม่ไปถึงนั่นนะครับ แต่หลักๆเลยส่วนใหญ่ผมจะเน้นเหรียญปีลึกซะมากกว่าผมไม่สนว่าจะออกวัดไหนนะ ของหลวงพ่อเกษมเนี่ย ผมไม่สนเลยว่าจะออกวัดไหนแต่ขอให้เป็นของหลวงพ่อเกษมเสกผมเก็บหมดนะครับอย่างรุ่นเนี้ยปี26ของหลวงพ่อเกษมปลุกเสกเนี่ยเป็นบล็อกกระสาบหลังตาพบลยอดพระมงกุฎเนี่ยนะครับผม ปี26เนี่ยเป็นยุคกลาง เรารู้กันอยู่แล้วความคมชัดต่างๆของรุ่นเนี้ยเป็นบล็อกกระสาบจัดสร้างมันสะสมได้อยู่แล้วนะครับ แต่ใครที่ชื่นชอบที่แบบเป็นพิมพ์แบบต้องเป็นพิมพ์หลวงพ่อเกษมเลยนั้นแล้วแต่ความชอบแต่ผมอะได้หมดขอให้เป็นรุ่นนิยมพิมพ์สวยปีลึกผมจัดผมสะสมหมดนะครับ สะสมหมดจริงนะครับ อย่างเหรียญเนี้ยใครก็ใครบางท่านไม่รู้จักนะบางท่านไม่รู้นะว่าเหรียญรุ่นเนี้ยเนี่ยอะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นเส้งลี่ฮอนะครับของหลวงพ่อเกษมซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆในตอนเนี้ยหลายๆท่านไม่รู้อ้าวเนี่ยปี36รุ่นนิยมพิธีใหญ่สร้างแค่500เหรียญด้วย นะครับ มีหลายๆรุ่นนะครับที่หลายๆท่านยังไม่รู้ข้อมูลเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับอย่างรุ่นเนี้ยของหลวงพ่อเกษมปลุกเสกแน่นอนแท้ 100% นะครับ